ความกดดันทวีคูณเมื่อจู่ๆทีมข่าวกรองแจ้งว่าพบลำแสงสั้นๆคล้ายการสะท้อนจากโลหะบนเนินเขาทางทิศตะวันออกนักบิน F สิบหก ทันทีที่ได้รับข้อมูลก็เปลี่ยนมุมบินเพื่อตรวจสอบด้วยระบบ ไอ เอส ที ภาพที่ได้ชี้ชัดว่ามีอุปกรณ์ที่คล้ายฐานยิงพกพาแมนแพตั้งอยู่ในตำแหน่งสูงซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อเครื่องบินทันทีหากอีกฝ่ายมีเจตนาโจมตีศูนย์บัญชาการต้องสั่งเปลี่ยนรูปแบบการบินของ F สิบหก จากวนคุ้มกันเป็นการบินหลบหลีกพร้อมเก็บระยะปลอดภัยหน่วยรบพิเศษบนพื้นจึงยิ่งต้องทำงานอย่างละเอียดเพราะการมีอาวุธต่อสู้ทางอากาศหมายความว่าฝ่ายต่อ ตรงข้ามเตรียมตัวมามากกว่าแค่การลาดตระเวนธรรมดาขณะเดียวกันหน่วยสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ก็เริ่มจับสัญญาณที่เหมือนกับระบบชี้เป้าผ่านอุปกรณ์แบบเก่าซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์ดูไม่ปกติทุกอย่างอาจกำลังถูกวางแผนเพื่อสร้างแรงกดดันหรือทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไทยหน่วยรบพิเศษรายงานว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้ฐานที่คาดว่าจะเป็นต้นทางของสัญญาณผิดปกตินั้นและจะต้องเข้าตรวจสอบภายในวงจำกัดของเวลาเพียงไม่กี่นาทีการตัดสินใจของศูนย์บัญชาการเริ่มเปลี่ยนสู่โหมดยับยั้งเชิงรุกเต็มรูปแบบทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองและควา มาผิดพลาดแม้เพียงเสี้ยววินาทีอาจทำให้สถานการณ์ลุกลามเป็นเหตุรุนแรงได้ทันทีหน่วยคีรีบูนพาเดินทางถึงบริเวณที่ตรวจพบสัญญาณผิดปกติแล้วพวกเขาพบซากตั้งฐานโลหะขนาดเล็กที่ถูกถอดประกอบอย่างรีบร้อนทิ้งร่องรอยเหมือนมีการทดสอบติดตั้งอาวุธหรืออุปกรณ์สื่อสารบางอย่างก่อนที่จะถูกเคลื่อนย้ายออกไปไม่กี่นาทีก่อนถึงที่หมายวัตถุที่พบมีลักษณะคล้ายแท่นติดกล้องชี้เป้าเก่าที่ดัดแปลงทำให้คาดว่าอีกฝ่ายอาจกำลังทดลองระบบเพื่อตรวจสอบการตอบสนองของกองทัพไทยถ้าเป็นเช่นนั้นจริงถือว่าเป็นการยั่วยุทางยุทธศาสตร์ที่ต้องจัดการอะ ย่างเฉียบพลันศูนย์บัญชาการสั่งให้หน่วยรบพิเศษเก็บหลักฐานทั้งหมดรวมถึงวิเคราะห์ทิศทางการเคลื่อนตัวของฝ่ายตรงข้ามที่คาดว่าจะใช้ทางลับบนสันเขาขณะเดียวกัน F สิบหก รับภารกิจบินประกบเส้นทางหลบหนีที่เป็นไปได้ทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายถอนกำลังกลับเขตของตนหน่วยข่าวกรองสนามรายงานว่าเริ่มพบรอยล้อของยานพาหนะที่มุ่งหน้าไปยังจุดสูงทางทิศเหนือซึ่งอาจเป็นจุดรวมพลลับเวลาขณะนี้ถือว่าเร่งด่วนเพราะอีกฝ่ายอาจกำลังเคลื่อนตัวออกจากจุดปะทะหน่วยรบพิเศษต้องเร่งความเร็วสูงสุดเพื่อเข้าสกัดก่อนที่หลักฐานจะถูกทำลาย ย่อปฏิบัติการเข้มขึ้นทุกวินาทีและยุทธบดินทร์เฟสใหม่กำลังใกล้เข้าสู่ช่วงตัดสินชะตาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในช่วงเวลาเดียวกันทีมยุทธการเริ่มประเมินว่าการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอาจไม่ใช่เพียงการทดสอบหรือการลาดตระเวนแต่เป็นความพยายามสอดแนมระดับลึกที่มุ่งเป้าไปยังขีดความสามารถของกองทัพไทย จึงมีคำสั่งให้เพิ่มกำลังโดรนลาดตระเวนทางไกลที่บินในระดับสูงเหนือ สามหมื่นห้าพัน ฟุตเพื่อเก็บข้อมูลภาพรวมของพื้นที่ทั้งหมดภาพที่ส่งกลับมาเผยให้เห็นเส้นทางเดินเท้าซึ่งถูกใช้งานใหม่ไม่นานรวมถึงเงาของกลุ่มคนจำนวน หก แปด นายที่เคลื่อนผ่านป่าอย่างรวดเร็วรูปแบบการเดินแถวบ่งชัดว่าพวกเขามีการฝึกมาอย่างดีและทำงานแบบหน่วยลับมากกว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธทั่วไปเมื่อศูนย์บัญชาการเห็นข้อมูลนี้จึงมีคำสั่งให้หน่วยรบพิเศษเร่งเข้าใกล้เป้าหมายเพื่อยับยั้งก่อนที่พวกเขาจะหลุดพ้นจากเขตสกัดขณะเดียวกัน F สิบหก ที่ลาดตระเวนอยู่ได้รับคำสั่งบินเว้าโค้งลึกเพื่อตรึงพื้นที่และลดโอกาสการแตกกลุ่มที่ด้านล่าง ความประสานงานระหว่างภาคพื้นดินอากาศและหน่วยข่าวกรองเป็นไปอย่างแม่นยำที่สุดขั้นตอนต่อไปคือการบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดเผยทิศทางหลบหนีซึ่งหากสำเร็จ พัดทำให้สามารถปิดปฏิบัติการได้ทันทีความเงียบในศูนย์บัญชาการสะท้อนถึงความตรึงเครียดระดับสูงสุดทุกดวงตาจับจ้องไปที่หน้าจอการเผชิญหน้าใกล้เข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจเป็นตัวชี้ชะตาของภารกิจนี้หน่วยรบพิเศษรายงานว่ากำลังเข้าสู่ระยะสองร้อยเมตรจากกลุ่มต้องสงสัยพวกเขาใช้วิธีเดินเงียบโดยกระจายกำลังแบบสามมุมบีบเพื่อให้สามารถปิดเส้นทางหลบหนีได้ทั้งหมดขณะเดียวกัน F Sixth ได้ลดระดับลงเพื่อสร้างแรงกดดันด้านเสียงอีกครั้งเสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนก้องทั่วหุบเขาทำให้กลุ่มตรงหน้าเริ่มเร่ง จังหวะการเดินราวกับรู้ตัวว่ากำลังถูกบีบอย่างหนักสัญญาณจากนาฬิกาทหารของหน่วยรบพิเศษดังขึ้นเบาๆเตือนว่าระบบตรวจจับความร้อนหันหัวมาทางพวกเขาแล้วหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามรู้ว่ามีคนติดตามแต่อยู่ในระยะที่ยังไม่สามารถเข้าสู่การปะทะได้ศูนย์บัญชาการจึงต้องออกคำสั่งสำคัญคือตรึงแต่ไม่ปะทะเนื่องจากไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามเกินความจำเป็นหน่วยรบพิเศษต้องอาศัยทักษะสูงสุดในการหลบมุมและบีบพื้นที่ให้แคบลงเรื่อยๆพร้อมรายงานความคืบหน้าทุกห้าวินาทีโดรนบนท้องฟ้าเก็บภาพได้ชัดเจนว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังเดินเอ ค่าสู่หุบแคบซึ่งเป็นกับดักทางภูมิประเทศโดยธรรมชาติหากถูกบีบที่นั่นจะหนีแทบไม่ได้ศูนย์บัญชาการเตรียมให้ F Sixth ตรึงพื้นที่จากด้านบนเพื่อไม่ให้มีการสนับสนุนเพิ่มเติมจากข้างหลังทุกอย่างกำลังใกล้จุดแตกหักและความเข้มข้นของยุทธบดินทร์เฟสใหม่กำลังพุ่งถึงขีดสุดเมื่อฝ่ายตรงข้ามถูกบีบเข้าสู่หุบแคบหน่วยคีรีบูนพาจึงแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดชุดแรกเข้าล็อกพื้นที่ด้านหน้าส่วนชุดที่สองลอบล้อไปตามสันหินเพื่อคุมพื้นที่ด้านบนจุดประสงค์คือปิดทางออกสุดท้ายที่เหลืออยู่ขณะเดียวกัน F Sixth ได้รับคำสั่งหมุนลำทำแนวกดดัน นอบแอลเพื่อสร้างกำแพงเสียงด้านบนไม่ให้กลุ่มดังกล่าวเคลื่อนไหวต่อไปมาตรการนี้ได้ผลทันทีเพราะภาพจากโดรนแสดงให้เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามหยุดนิ่งและเริ่มเคลื่อนกำลังแบบตั้งรับหน่วยวิเคราะห์ประเมินว่านี่คือการเตรียมท่าทีเพื่อเจรจาหรือรอคำสั่งเสริมแต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดกองทัพไทยก็ต้องปิดสถานการณ์อย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ยืดเยื้อศูนย์บัญชาการจึงออกคำสั่งสำคัญว่าให้ควบคุมพื้นที่โดยไม่เปิดฉากปะทะทำให้หน่วยรบพิเศษค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ทีละเมตรขณะนั้นเองสัญญาณลึกลับที่จับได้ตั้งแต่ต้นปฏิบัติการก็หายไปอย่างฉับพลันเหมือนมีใครปิดระบบสื่อสารในเสี้ยววินาทีซึ่งทำให้สถานการณ์เข้มข้นยิ่งขึ้นเพราะอาจหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังรอการถอนตัวศูนย์จึงต้องตัดสินใจเร่งรัดเพื่อยับยั้งก่อนที่กลุ่มดังกล่าวจะหลุดออกนอกเขตควบคุมปฏิบัติการใกล้จบแต่ยังมีความเสี่ยงทุกเส้นผมเมื่อหน่วยรบพิเศษเข้าสู่ระยะควบคุมพวกเขาพบเพียงร่องรอยการเดินเท้าที่ยังอุ่นและเศษอุปกรณ์ถูกทำลายทิ้งไว้แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามถอนกำลังไปไม่เกินสองนาที สิ่งนี้ทำให้ศูนย์บัญชาการเข้าใจทันทีว่าปฏิบัติการครั้งนี้คือการทดสอบปฏิกิริยาของ กองทัพไทยทุกระดับตั้งแต่การตอบสนองของเรดาร์การเคลื่อนกำลังทางอากาศการประสานงานระหว่างหน่วยพิเศษไปจนถึงความเร็วในการยับยั้งสถานการณ์จริงศูนย์บัญชาการจึงสั่งให้ F สิบหก ปิดพื้นที่ด้วยการบินตรวจหลังขั้นสุดท้ายก่อนกลับสู่ฐานอย่างเป็นระเบียบพร้อมส่งข้อมูลภาพทั้งหมดเข้าระบบวิเคราะห์เพื่อสรุปว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ยุทธวิธีใดบ้างในด้านภาคพื้นดินหน่วยคีรีบูนพาเก็บหลักฐานที่เหลือทั้งหมดเพื่อส่งให้ฝ่ายข่าวกรองส่วนโดรนยังบินเฝ้าพื้นที่ต่ออีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อป้องกันการกลับเข้ามาของกำลังลับปฏิบัติการยุทธบดินทร์เฟสใหม่จบลงโดยไม่มีการปะทะแต่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความพร้อมของกองทัพไทยอยู่ในระดับที่ตอบสนองได้ภายในไม่กี่นาที หากมีภัยคุกคามจริงวันนี้การฝึกสมมติที่โหดกว่าก่อนหน้าในครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าทั้งอากาศภาคพื้นและข่าวกรองทำงานร่วมกันได้อย่างไร้ช่องโหว่ทุกฝ่ายพร้อมสำหรับเหตุการณ์ใดก็ตามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนี่คือพลังของยุทธบดินทร์เวอร์ชั่นใหม่รวดเร็วเฉียบคมและโหดกว่าเดิมอย่างแท้จริง ปฏิบัติการยุทธบดินทร์ถูกปลุกให้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่โหดกว่าเดิมหลังหน่วยข่าวกรองพบสัญญาณความเคลื่อนไหวลึกลับบริเวณพรมแดนด้านตะวันออกภาพเรดาร์ที่จับได้ในคืนก่อนหน้าแสดงให้เห็นยานยนต์ติดอาวุธจำนวนมากเคลื่อนตัวเข้าใกล้เขตกันชนทำให้กองทัพไทยต้องยกระดับสถานะเป็นระดับสีแดงทันทีฐานบินหลักของกองทัพอากาศจึงได้รับคำสั่งเร่งด่วนให้เตรียมเครื่อง F สิบหก ในภารกิจความเร็วสูงเพื่อตรวจการและกดดันพื้นที่ต้องสงสัยจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อเปิดฉากการสู้รบแต่เพื่อแสดงกำลังอย่างเฉียบคมและป้องกันการละเมิดดินแอร์ ดนที่อาจลุกลามกลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่กว่าเดิมท้องฟ้าคืนวันนั้นสั่นสะเทือนด้วยแรงดันจากเครื่องยนต์พระควินีที่คำรามขณะ F สิบหก ทะยานขึ้นจากรันเวย์ในมุมเร่งด่วนกองบัญชาการส่วนกลางประกาศว่าภารกิจครั้งนี้คือยุทธบดินทร์เฟสปรับปรุงที่เข้มข้นและแม่นยำยิ่งขึ้นใช้เทคโนโลยีใหม่และยุทธวิธีที่พัฒนาเพื่อรองรับสถานการณ์ความกดดันสูงกว่าที่เคยหน่วยรบพิเศษภาคพื้นดินเองก็ถูกเตรียมพร้อมในระดับสูงสุดเพื่อรองรับภารกิจสนับสนุนหากเกิดเหตุการณ์ผิดปกติทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแสดงให้เห็นถึงคอ ความพร้อมและระบบคำสั่งที่ลื่นไหลอย่างสมบูรณ์แบบแม้จะเป็นเพียงภารกิจสมมติในเรื่องราวนี้แต่ความเข้มข้นและรายละเอียดของปฏิบัติการก็สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานระดับสูงของยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อรับมือสถานการณ์เสี่ยงทุกระดับอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดหลังจากฝูงบิน F สิบหก ล็อกพิกัดเป้าหมายทางอากาศเรียบร้อยศูนย์บัญชาการกลางก็สั่งให้เครื่องบินทั้งสามลำแบ่งระดับความสูงเพื่อครองพื้นที่ทางทิศตะวันออกการเคลื่อนที่ของวัตถุต้องสงสัยยังคงปรากฏชัดบนเรดาร์แม้จะไม่มีการตอบสนองใดๆจากฝั่งตรงข้ามแต่รูปแบบของการรวมตา ว่าทำให้เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ว่าอาจเป็นการทดสอบความพร้อมของกองกำลังที่ยังไม่เปิดเผยจุดนี้เองที่ทำให้ยุทธบดินทร์เฟสใหม่ถูกบังคับให้เดินหน้าเต็มระดับนักบินไทยได้รับข้อมูลภาพถ่ายอินฟราเรดแบบเรียลไทม์จากดาวเทียมทำให้พวกเขามองเห็นทุกความเคลื่อนไหวราวกับอยู่ตรงนั้นการสื่อสารระหว่างนักบินกับศูนย์บัญชาการเป็นไปอย่างแม่นยำไม่มีคำที่ไม่จำเป็นทุกประโยคคือคำสั่งหรือข้อมูลสำคัญระหว่างที่เครื่องบินไถผ่านแนวพรมแดนด้วยความเร็วเหนือเสียงหน่วยรบพิเศษภาคพื้นดินก็กำลังเคลื่อนกำลังเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์สามตำแหน่ง งอพร้อมเข้าควบคุมพื้นที่หากพบการเคลื่อนไหวที่เป็นภัยต่อความมั่นคงปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพแต่คือการส่งสัญญาณเตือนว่าไทยพร้อมตอบโต้ทุกระดับความเสี่ยงนักวิเคราะห์มองว่าหากสถานการณ์ยังตึงเช่นนี้อาจมีการดึงกองกำลังเคลื่อนที่เร็วเข้ามาสนับสนุนเพื่อเสริมกำลังยุทธบดินทร์เฟสใหม่ซึ่งถูกออกแบบให้ทำงานเร็วรุนแรงและแม่นยำกว่ายุคก่อนทุกระบบมันคือการเตือนที่ชัดเจนและไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายทดสอบความแข็งแกร่งนี้เครื่องบิน F-16 ที่บินนำหน้าสุดได้รับภารกิจพิเศษให้จอระดับต่ำเพื่อเก็บข้อมูล และภาพจากกล้อง lantern รุ่นปรับปรุงใหม่ภาพที่ส่งกลับมายัง control room ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งประเมินสถานการณ์ทันทีเพราะพบกลุ่มกำลังติดอาวุธที่ดูเหมือนกำลังเตรียมตั้งจุดสังเกตการณ์ที่สูงกว่าเดิม การเคลื่อนที่แบบนี้บ่งบอกว่าอีกฝ่ายต้องการทดสอบจุดอ่อนของการลาดตระเวนทางอากาศไทยแม้ยังไม่มีสัญญาณการโจมตีแต่ความเงียบที่ผิดปกติกลับทำให้สถานการณ์น่ากังวลมากขึ้นเรื่องนี้ทำให้ฝ่ายยุทธการสั่งเปลี่ยนรูปแบบปฏิบัติการทันทีโดยเพิ่มกองกำลังสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปตรวจสอบความผิดปกติในสัญญาณคลื่นวิทยุในพื้นที่ ณเพราะเกรงว่าอีกฝ่ายอาจใช้ระบบรบกวนสัญญาณเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจขณะเดียวกันหน่วยรบพิเศษบนพื้นดินกำลังลอบเข้าจุดกึ่งกลางของพื้นที่เพื่อเตรียมเข้าตรวจสอบเชิงลึกโดยใช้ยุทธวิธีแบบเงียบที่สุดความชำนาญและความกลมกลืนของหน่วยนี้คือหัวใจของยุทธบดินทร์เวอร์ชั่นใหม่ซึ่งถูกออกแบบให้ทำงานรวมกับกองทัพอากาศอย่างสมบูรณ์แบบทุกอย่างต้องจบภายในเวลาไม่กี่นาทีหากมีภัยคุกคามจริงนักบินรายงานเสียงนิ่งว่าเป้าหมายขยับช้าแต่มีท่าทีเตรียมตั้งระบบยิงสนับสนุนข้อมูลนี้ทำให้ศูนย์บัญชาการต้องเร่งสั่งขยายเขตความคุ้มครองและเตรียมดึงกำลังสนับสนุนเสริมทันทีหากจำเป็นความกดดันในทุกระดับกำลังเพิ่มขึ้นและปฏิบัติการนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นการวิเคราะห์จากศูนย์สั่งการชี้ชัดว่าเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่างไม่ใช่เพียงกำลังลาดตระเวนธรรมดาแต่เป็นกำลังที่มีโครงสร้างการจัดรูปแบบคล้ายหน่วยจู่โจมเบาพวกเขาเคลื่อนที่เป็นกลุ่มเล็กๆกระจายตัวและซ่อนตัวตามสันเขายังมีแบบแผนราวกับกำลังรอเวลาเข้าสู่ภารกิจบางอย่างการพบเห็นลักษณะเช่นนี้ทำให้ฝ่ายยุทธการต้องยกระดับสถานการณ์เป็นภาวะอันตรายสายเทาซึ่งหมายถึงสถานการณ์ นี่ยังไม่ใช่ศึกจริงแต่พร้อมปะทุทุกเมื่อ F-16 ที่ลาดตระเวนอยู่ได้รับคำสั่งใหม่ให้เพิ่มมุมวงโค้งเพื่อตรึงพื้นที่ด้านบนทั้งหมดป้องกันไม่ให้กำลังภาคพื้นดินถูกลอบโจมตีขณะเดียวกันหน่วยสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพเริ่มตรวจพบคลื่นสัญญาณที่ผิดปกติสันนิษฐานว่าเป็นการทดสอบระบบกวนหรือสอดแนมทำให้ศูนย์บัญชาการต้องรายงานไปยังหน่วยรบพิเศษทันทีว่าอาจต้องเข้าควบคุมพื้นที่ก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามนักบินรายงานเพิ่มเติมว่าพบวัตถุบางอย่างคล้ายแท่นติดตั้งยิงพกพาซึ่งยิ่งทำให้ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นทุกหน่วย ยกลังรอคำสั่งเพียงคำเดียวเพื่อเดินหน้าเข้าไปตรึงสถานการณ์อย่างเด็ดขาดปฏิบัติการยุทธบดินทร์เฟสใหม่กำลังก้าวเข้าสู่จุดที่ต้องแสดงความเข้มแข็งให้เห็นแบบไร้ข้อกังขาทั้งหมดนี้แม้จะเป็นเรื่องสมมติแต่โครงสร้างของปฏิบัติการถูกออกแบบให้สมจริงที่สุดเพื่อให้ทุกคนสัมผัสความเข้มของยุทธวิธีระดับสูงในสภาวะที่เสี่ยงต่อการปะทุเป็นเหตุใหญ่ได้ทุกวินาทีหน่วยรบพิเศษคีรีบูนพาได้รับคำสั่งเข้าตรึงพื้นที่เชิงเขาทางทิศใต้ทันทีหลังจากฝ่ายวิเคราะห์ระบุว่าจุดนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อีกฝ่ายพยายามเข้าครอบครองพวกเขาเอ เคลื่อนที่ด้วยความเงียบใช้ระบบพรางตัวรุ่นใหม่ที่ลดการสะท้อนความร้อนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจพบบนกล้องอินฟราเรดของศัตรูการทำงานของหน่วยนี้ต้องประสานกับ F สิบหก ด้านบนอย่างแม่นยำเพราะเพียงข้อผิดพลาดเล็กที่สุดก็อาจเปิดช่องให้เกิดความสูญเสียได้เสียงติดต่อทางวิทยุถูกจำกัดเฉพาะสัญญาณเข้ารหัสทำให้ทุกคำส่งผ่านในเครือข่ายมีความหมายเฉพาะเจาะจงและรวดเร็วที่สุดขณะเดินหน้าสู่จุดเป้าหมายหน่วยข่าวกรองแจ้งเตือนว่าพบสัญญาณคล้ายการดักฟังทำให้หน่วยรบพิเศษต้องเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดย ไม่จำเป็นส่วนบนท้องฟ้า F สิบหก เลียนแบบการบินวนเชิงสกัดเพื่อบีบให้เป้าหมายภาคพื้นขยับตัวและเผยตำแหน่งช่วงเวลานั้นเองที่กล้องแลนเทิร์นจับภาพรถขนส่งที่ถูกดัดแปลงอย่างผิดปกติซึ่งอาจเป็นศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่ของอีกฝ่ายศูนย์บัญชาการสั่งให้ทั้งอากาศและภาคพื้นติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ห้ามปะทะเด็ดขาดจึงทำให้สถานการณ์ตึงแบบไร้เสียงทุกคนรอเวลาและรอให้ฝ่ายตรงข้ามพลาดเพียงหนึ่งก้าวเพื่อปิดภารกิจให้จบอย่างเฉียบขาดเมื่อข้อมูลจากภาพถ่ายความร้อนยืนยันว่ากลุ่มติดอาวุธทางทิศเหนือเริ่มขยับเข้าสู่ตำแหน่งการยิงหนัก วยบัญชาการกลางต้องเร่งเปลี่ยนโหมดปฏิบัติการจากตรวจการเป็นสกัดกั้นเชิงรุกโดยทันที F สิบหก สองลำได้รับคำสั่งลดระดับลงต่ำเพื่อสร้างแรงกดดันทางเสียงการตีวงด้วยเสียงดังระดับเกือบเป็น โซนิค บูมทำให้กลุ่มที่อยู่ด้านล่างต้องหยุดเคลื่อนไหวและกระจายตัวหน่วยรบพิเศษใช้โอกาสนั้นขยับเข้าใกล้ในระยะเงียบแต่ความระแวดระวังยังคงสูงสุดเนื่องจากสัญญาณคล้ายการสื่อสารแบบเข้ารหัสที่จับได้ยังคงดำเนินอยู่ทำให้คาดว่ายังมีหน่วยสนับสนุนของอีกฝ่ายซ่อนตัวอยู่ในป่าใช้สภาพภูมิประเทศเป็นเกราะกำบังในขณะเดียวกันหน ผู้สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์กำลังเร่งแกะรหัสเพื่อระบุว่าคลื่นที่พบเป็นของอุปกรณ์ชนิดใดหากเป็นระบบชี้เป้าด้วยเลเซอร์หรือสัญญาณยิงนำวิถีก็หมายถึงภัยอันตรายต่อทั้งเครื่องบินและกำลังภาคพื้นดินศูนย์บัญชาการต้องสั่งเตรียมทีมแพทย์สนามและหน่วยเก็บกู้ระเบิดประจำจุดสำรองทันทีทุกฝั่งต่างประจำสถานีราวกับกำลังอยู่กลางสนามรบแม้จะยังไม่มีเสียงปืนสักนัดแต่ความอันตรายกลับเข้มข้นกว่าที่เคยหน่วยรบพิเศษรายงานเสียงเบาว่ากำลัง